ผมจะพาทุกท่านมาชมกรงนกใหญ่นะครับ Main Aviary นะครับ กรงนกใหญ่เนาะครับเนาะสวนสัตว์ศรีสะเกษครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาทุกท่าน เขาไปชม ซึ่ง ผมก็ยังบ่ทันเคยเข้ามาชมจักเทื่อนะครับ พี่น้องครับกรงนกใหญ่นะครับข้างในนี่มีนกอีหยังแน่ครับให้เบิ่งให้ชมแน่
มีนกฟลามิงโก้นกแก้วมา
โอ้ฟลามิงโก้ก็มีบ่ครับ
ค่ะ
โอ้ใช่ละครับฟลามิงโก้มันอยู่ทางไหน
ฟลามิงโก้อยู่ตรงกลางนู่นค่ะ
ตรงกลางเลยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิย่างชมรอบๆนี้กัน
แก้วมาคออันนั้นนกฟลามิงโก้
ครับ
เราเดินขึ้น
เดินรอบได้เลยเนาะ
ค่ะ
โอ้สวยงามครับคุณผู้ชมผมไม่เคยมาชมเลยนะครับ เป็นกรงนกใหญ่สวนสัตว์ศรีสะเกษครับเดี๋ยวเดินขึ้นบันไดไปชมก่อน นี่นะครับลักษณะของกรงนกใหญ่ก็จะเป็นกรง ขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ทำเป็น ทางเดินให้ชม อยู่ข้างบนแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นโดมนะครับ โดมเป็น ลักษณะเป็นกรงนะครับ เป็นกรงปิดนะครับ นกที่อยู่ในนี้ก็ไม่สามารถออกได้นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดิน รอบๆก่อนนะครับ เดินรอบๆกรงนะครับ เพื่อชมว่ามีอะไรให้ชมบ้างนะครับ โอ้สวยงามจริงๆครับคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวลัดมาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ลัดมาตรงนี้ นี่คือกรงนกใหญ่ สวนสัตว์ศรีสะเกษครับ โอ้สวยงามครับคุณผู้ชม เห็นบอกว่ามีฟลามิงโก้เดี๋ยวมาดูฟลามิงโก้กันนะครับ เขาท่าดีครับคุณผู้ชม โอ้โห สวยมากเลยอันนั้นนกอะไรครับเนี่ยกลางๆเนี่ยเดี๋ยว ซูมมาดูนะครับว่านกอะไรบ้าง นกสวยงามมากๆครับ สวยงามครับคุณผู้ชมครับ ในส่วนของฟลามิงโก้จะอยู่ตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวไปดูกันฟลามิงโก้ เดี๋ยวเดินมาทางนี้กันต่อครับ โอ้สวยงามนะครับ ร่มรื่นผมไม่เคยเข้ามาเลย เพราะว่า ผมเคยมาหลายครั้งแล้วเขาปิดนะครับ นี่เพิ่งเปิดใหม่นะครับ เปิดให้เข้ามาชมอีกตอนแรกที่ผมเคยมาเนี่ยเขาปิดอยู่นี่ครับ อันนี้เป็นฟลามิงโก้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะมาซูมให้ทุกท่านดู โอ้เขาจะทำลักษณะเป็น เหมือนเป็นป่าเลยนะครับ ก็คือมีรังนกทำรังเทียมไว้ให้นะครับ เดี๋ยวมาดูฟลามิงโก้กันนะครับ นี่นะครับฟลามิงโก้อยู่ตรงนี้ นี่นะครับฟลามิงโก้นะครับเดี๋ยวซูมมาให้ทุกท่านดู ใกล้ๆครับ นี่ครับนกฟลามิงโก้สวนสัตว์ศรีสะเกษนะครับ เป็นกรงนกใหญ่ของสวนสัตว์ศรีสะเกษมีนกฟลามิงโก้อยู่กี่ตัว3 4มี5ตัวนะครับนี่ สวยงามนะครับ ก็สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับก็ ร่มรื่นแล้วก็สวยงามนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านมาดูได้นะครับ เดี๋ยวไปดู ที่อื่นๆกันต่อนะครับ โอ้สวยงามครับคุณผู้ชมมีนกไก่นาด้วยนะครับทางโน้นผมมองเห็นอยู่ โอ้สวยงามครับนั่นแหละครับนกไก่นา
เออนะคะ
นี่นะครับนกไก่นานะครับที่เดินอยู่นี่ เห็นไหมครับเดินอยู่นกไก่นานะครับ นกไก่นาเดินเล่นอยู่
ก่อนใช่
โอ้นี่ นกอะไรครับนี่สวยงามดีครับ นี่สวยงามมากครับนี่ ตรงโน้นมีอีกตัวหนึ่งนี่ โก้ง นี่ นกอีโก้งครับ นี่ครับนกอีโก้งมีหลายตัวอยู่มีนกไก่นาแล้วก็นกอีโก้งนะครับ นี่ครับนกอีโก้งครับ แล้วก็ฟลามิงโก้ สวยงามมากครับฟลามิงโก้ โอ้ฟลามิงโก้มุมนี้สวยงามครับ นี่ครับมีนกอีโก้งด้วยนะครับนกอีโก้งก็สวยงามเช่นกันนะครับ นี่ครับฟลามิงโก้ สวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมครับดูครับ โอ้สวยงามแล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของกรงนกใหญ่สวนสัตว์ศรีสะเกษหรือว่า แหล่งอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ศรีสะเกษนะครับ โอ้นกตัวนี้ สวยงามมากครับ นกอะไรนะครับเนี่ยตัวนี้นี่ สวยงามครับตัวนี้ สวยงามเป็นธรรมชาติมากๆนะครับคุณผู้ชมครับกรงนกใหญ่สวนสัตว์ศรีสะเกษหรือว่ากรงนกใหญ่แหล่งอนุรักษ์พันธุ์สัตว์สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ